สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Bird รายการที่จะให้พี่น้องได้พบกับพระเจ้า ห้า นาที ก่อนที่เราจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกันนะครับ เคยมีคนหลายคนพยายามนิยามความหมายของคำว่ารัก มีเพลงหลายเพลงพยายามจะเขียนถึงความรักในมุมมองต่างๆ มีบทความหลายบทความเขียนขึ้นเพื่อแสดงมุมมองความรักในรูปแบบของแต่ละคน พี่น้องครับ แต่เราจริงๆแล้วในชีวิตของเราแต่ละคน ความรักก็ต่างออกไปในแต่ละคน ซึ่งความรักไม่มีหน่วยวัด ความรักไม่มีมาตรฐานอะไรที่สามารถที่จะวัดได้เป็นเซนติเมตร เป็นลิตร เป็นน้ำหนักต่างๆ เหมือนกับหน่วยวัดหลายๆอย่างในโลกนี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่า ความรักคืออะไร และความรักมาจากไหน และเราจะสำแดงความรักได้ยังไง วันนี้เราจะมาค้นหาด้วยกันในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ ข้อที่เจ็ดและข้อที่แปดนะครับ บอกว่าท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักกันและกัน เพราะความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็เกิดจากพระองค์และรู้จักพระเจ้า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก พี่น้องครับ ความรักที่ยิ่งใหญ่มากกว่าความรักของมนุษย์นั่นก็คือความรักของพระเจ้านะครับ ไม่ได้หมายถึงการที่เรารักพระเจ้ามากเท่าไหร่ แต่หมายถึงการที่พระองค์ทรงรักเราทั้งหลายทุกคน รักจนกระทั่งยอมตายเพื่อเรา เพื่อไถ่บาปของเรา ซึ่งเป็นคนที่ไม่สมควรจะได้รับความรักนี้นะครับ พระองค์ทรงรักเราทุกคนเท่าๆกัน แม้กระทั่งคนที่ไม่สมควรจะได้รับความรักอย่างเราทั้งหลาย รักคนบาป คนที่บาปกว่าเรา รักคนที่ดีกว่าเรานะครับ ดังนั้นพระองค์ก็หวังจะให้เราสำแดงความรัก หรือว่าใช้ความรักเหมือนพระองค์นะครับ ก็คือการที่ให้เราทั้งหลายรักซึ่งกันและกันนะครับ ในพระคัมภีร์บอกว่าขอให้เราทั้งหลายรักซึ่งกันและกัน เพราะความรักมาจากพระเจ้านะครับ ให้เราใช้ความรักที่มาจากพระเจ้านี้ในการที่เราจะรักคนอื่น ในพระคัมภีร์บอกต่อไปว่าท่านที่รักทั้งหลาย ถ้าพระเจ้าทรงรักเราอย่างนั้นแล้ว เราก็ควรจะรักซึ่งกันและกันด้วย ไม่มีผู้ใดเคยเห็นพระเจ้า แต่ถ้าเรารักซึ่งกันและกัน พระเจ้าก็สถิตอยู่ในเรา และความรักของพระองค์ก็สมบูรณ์อยู่ในเราด้วย ดังนั้นวันนี้ผมอยากจะท้าชวนพี่น้องนะครับ ให้เราออกไป หลังจากดูคลิปนี้เสร็จสำแดงความรักของพระเจ้าสู่ทุกคนที่ท่านเจอทุกคนที่ท่านพบเห็นนะครับ เพื่อที่เขาจะได้เห็นได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้า อย่างที่เราเคยได้รับ เพราะว่าพระเจ้าไม่อยากเป็นคนที่รักเราข้างเดียว แต่พระองค์อยากเป็นคนรักเดียวข้างเรา นะครับ แล้วเราเมื่อเราได้รับความรักนี้ พระองค์ก็หวังที่จะให้เรารักคนอื่น เช่นเดียวกับที่เราได้รับความรักจากพระเจ้าเช่นเดียวกัน นะครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องออกไปเป็นความรัก ออกไปสำแดงความรักของพระเจ้าให้กับทุกๆคนได้สัมผัสความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของพี่น้องทุกคนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ